5 minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน 5 นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เช้าวันที่ 10 เมษายนนี้นะฮะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับ มีข่าวใหญ่นะครับ นั่นคือการประกาศนะครับ เลื่อนใช้มาตรการภาษีตอบโต้นะครับ กลับไปอีก 90 วันครับ ทำให้ตลาดนะครับ ดีดขึ้นในทันทีครับ ทุกสินทรัพย์เลย รวมถึงทองคำนะครับ ก็มีการปรับตัวด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ เรามาดูที่ time frame 1ชั่วโมงกันครับว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับเราได้ให้โซนแนวต้านของเราไปนะครับ นั่นก็คือ 3,100 ครับ ถ้าราคาเนี่ยมีการทะลุโซน 3,040 กรอบ sideway ได้ 3,100 เราได้เห็นครับซึ่งราคาก็ขึ้นมาจริงๆครับ พอขึ้นมาถึงครั้งแรกครับ มีการทุบลงอย่างรุนแรงเลยนะครับ มากกว่า 5,000 จุดเลยทีเดียว เช้านี้ครับตลาดเปิดมานะครับขึ้นมาติดช่วงแนวต้านนี้นะครับ 3,100 และมีการย่อตัวลงมาอยู่ณปัจจุบันนี้ครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตโซนกันนะครับ ว่าวันนี้มีโซนไหนบ้างนะครับที่น่าใช้บ้างนะครับ ขออนุญาตลบลูกศรกันก่อนเลยนะ อันที่เราไม่ได้ใช้นะครับณปัจจุบันนี้ อัปเดตโซนกันนิดนึงนะครับ 3,100 นะครับยังคง ใช้เป็นจุดที่มองอยู่เหมือนเดิมนะโซนนี้ และต้านอีก supply หนึ่งนะครับ ก็คือบริเวณนี้เลย all time high ของเรานะครับ โอเคครับ แนวต้านของเรานะครับจะอยู่ 3 ประมาณ 3-4 โซนนี้นะครับโซนแรกก็คือ 3,100 นะครับ จนถึง 3,118 นะครับ ต้องบอกว่าโซนนี้มันกว้างมากนะ เพราะว่ามันเป็นการทิ้งของราคาลงมาทีเดียวนะครับผม อีกโซนหนึ่งนะครับ โซนถัดไปเป็นบริเวณ all time high นะครับ 3,150 นะครับ จนถึง 3,165 หลุดไปได้นะครับ ไปเจอ 3,180 นะครับ และอีกโซนหนึ่งคือ 3,200 ครับ ส่วนใครที่จะรอ buy นะครับ ตรงนี้มีตัวของชุด Breaker Box นะครับ ที่ส่งราคาขึ้นไปอยู่นะครับ ชุดนี้ มันคือราคา 3,040 นั่นเองนะฮะ ถึง 3,046 นะครับ จุดนี้เนาะที่ส่งราคาขึ้นไปนะครับ และกรอบล่างเราอยู่ตรงนี้นะ 2,970 นะครับ ยังคงพิจารณาได้นะครับ หรือถ้ามองว่าจุดนั้นไกลไปนะครับ มีประมาณช่วงนี้นะครับ เป็น Breaker Box เช่นเดียวกันนะ คือ 3,000 นะครับ จนถึง 3,010 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุด buy ให้เราได้ โดยวันนี้นะครับมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ นั่นคือตัวเลขของ CPI นะครับ หรือว่าเงินเฟ้อนั่นเอง จับตาดูให้ดีครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับ ในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ โซนล่างนี้นะครับ วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ใช้นะ แต่ขอเก็บไว้ก่อนละกันนะ โซนของเรานะครับ วันนี้เห็นได้ชัดนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเลยทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสรุปให้แบบนี้ครับว่าตอนนี้เราอยู่ช่วงแนวต้านนะครับ 3,100 นะ ก็ถ้าราคาหลุดประมาณสัก 3,120 ไปนะฮะ อาจจะต้อง SL ก่อนสำหรับใครที่ sell ทั้งโซนบริเวณนี้นะฮะ ส่วนใครจะ buy นะครับรอนะครับย่อมาแถว 3,040 นะฮะ เป็นจุดที่เขาเบรกราคาขึ้นไปนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าราคาย่อลงมาเนาะสามารถพิจารณา buy ได้นะครับ หลุด 3,036 อะไรเงี้ยก็ SL ไปก่อนนะ อีกโซนหนึ่งนะครับ 3,200 นะจนถึง 3,010 นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจ และโซนสุดท้ายคือ 2,970 ครับ และแนวรับสำคัญของเราคือ 2,955 ครับผม และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับ ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆนะครับมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ หรือถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Duotrader ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ